ครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ลำปางนะครับ นี่ก็เราตั้งขบวนไปรับเพื่อนกัน รับเพื่อนที่จุดนัดพบที่เถินไม่ใช่เถินครับแถวๆอนุสาวรีย์แล้ว นี่บีครับมาคนเดียวเลยครับ
หนีเมียมาหนีเมียมา
หนีเมียมาคันเดียวลำเดียวด้วยมาจาก
น้องปฐม
กรุงเทพเลี้ยวเข้าแม่สอดนครปฐมเข้าแม่สอด โอ้โหได้เลยสบายเลย <laughs> สวัสดีครับพี่
เมียผมติดตามช่องนักขี่ราคาอยู่ครับ
โอ้เจ็บเลยนี่ครับ
เมียเลยให้มาเลยครับบอกมาครูบานี่โอ้โหรีบเก็บผ้าให้เลยครับ
มาขี่เพื่อความบันเทิงครับขี่ความสนุกอย่างไม่มี ขี่ด้วยความสบายใจครับครอบครัว เดี๋ยวเราดูขบวนเราครับจาก เจอที่จุดนัดพบกันครับ ฮะ
มาถึงเมื่อไหร่ครับ เมื่อวาน
เมื่อวานครับพี่ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดนัดพบ จะไปรับ นี่เราก็มาอยู่ อนุสาวรีย์ครับเกาะคาครับตรงนี้เกาะคา จุดนัดพบกันที่เกาะคาครับ แล้วก็นี่จุดนัดพบครับ นี่รถสวยๆนั่นเลย นี่มาเจอรถเก่าผมด้วยรถเก่าที่ขายไป รถเก่าที่ขายไปเจอเลยครับนี่ ขี่ดีมากคันนี้ขายทำหายไม่รู้ อ๋อแต่งด้วยคันนี้แต่งเต็มเลยนี่ เขาไปแต่งเพิ่มคันนี้คันเก่าผมนี่
นี่มันคือ
ใส่จานใหม่แล้วเนี่ย
ตำนานนักขี่ราคาอันนี้ครับตำนานเลยครับ
<laughs> ตำนานอีกแล้ว
ดีมากเลยพี่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ดี
แต่นี่ผมเปลี่ยนใหม่นะพี่
อ่า
โดนไปอีกหยอกนึง
ของแท้ป่ะ
ของแท้
จานที่เขาเปลี่ยนเนี่ย
จานก็เปลี่ยน
จานก็เปลี่ยนเพราะจานผมมีอยู่แล้ว
อ๋อ
จานมีอยู่แล้ว
อ๋อ
ก็เลยแบบเออเอาแค่นี้พอละไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมาก
นี่ครับเจ้าของใหม่ครับเจ้าของใหม่แต่งเต็มเหมือนกัน
ผมมาแล้ว
คันนี้ผมใช้มาประมาณปีหนึ่งครับ
ฮะ
ปีหนึ่งที่ผมใช้มาเกือบปีเกือบปีดีกว่า
สบายเลยใช่ไหมพี่
ไปทั่วเหมือนกันคันนี้
ยางที่เราเปลี่ยนใหม่ไหมอ่ะ
เออเขามีอยู่แล้วครับ
ยางติดรถมาใหม่เลย
ยางเป็นมา
ครับเดี๋ยวเรามาทีมจากกรุงเทพมาครับจุดนัดพบที่นี่ครับ วันนี้เราก็มาถึง โรงแรมนะครับตอนนี้พวกเราก็มาพร้อมกันครับเยอะครับตอนนี้มากันเยอะครับตอนนี้ นี่ครับ นี่ก็เริ่มนะครับ เมื่อกี้ไม่ทันครับไปนั่งกินข้าวซอย หลุดเลยครับตอนนี้ก็เริ่มมารวบรวมกันที่หน้าโรงแรมนะครับตอนนี้ เริ่มนะครับ รถสวิตตัวแรกนะครับนี่ วันนี้คนเยอะครับน่าจะมี100 กว่าคันครับวันนี้ นี่สวยครับสวย ก็ไปอยู่ในโรงแรมนะครับตอนนี้ก็ช่วงเย็นก็ มานั่งทานข้าวกันในห้องครับ พวกนี้ ก็ไม่เยอะครับนี่ โอ้เยอะครับวันนี้เดี๋ยวน่าจะเป็นงานมา100 กว่าคันได้วันนี้ งานที่ลำปางอ้าวคนนี้ครับคนนี้ยอด <laughs> ยอดนครนายกครับ ครับมานี่แบงค์ครับแบงค์ครับสายลำปางครับ วันนี้คนเยอะเลยครับ วันนี้มาเพียบเลยครับ พี่อาร์ตครับ พี่อาร์ต ครับพี่ต่ายครับมาจากอเมริกาเพิ่งกลับมาครับ นี่ครับนี่พี่เนย นี่ทีมกรุงเทพครับมาจากกรุงเทพพระราม2จะดีหรือ <laughs> นี่พี่จิพี่เอครับนี่เด็ดน่าจะประมาณแล้ว6 โมงครับ6 โมงให้เดินทางกันต่อ นี่พี่โทนี่ครับนี่มาแล้ว พี่ต่ายครับเผลอไม่ได้พี่ต่าย <laughs> ก๊อฟครับก๊อฟราชบุรีครับมาครับก๊อฟราชบุรี
โซดาน้ำจ้ะ
โอ้วันนี้เยอะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มเดินทางไปไกลแล้วครับ โอ้เพียบเลยครับโอ้ เป็นร้อยครับวันนี้ เสียงน่ากังวลนะครับ เริ่มเจอกันในงานครับ 2011ก็ยังเจอกันนี่พี่หนึ่ง ไม่ดีมั้ง <laughs> อันนี้ฮอนครับฮอนสายแล้วเนี่ย สายพระราม2เนี่ยฮอน นี่เดี๋ยวเจอกันข้างในครับ บรรยากาศก็ยังอยู่ข้างใน งานวันนี้ปีนี้ดาวเทาขึ้นมาภาคเหนือกันเยอะเลยครับ ว่าเป็นงานที่ใหญ่เลย นะเป็นงานใหญ่วันนี้น่าจะ100 กว่าคัน ครับเดี๋ยวนะเชียงใหม่น่าจะ200นะถ้าผม ดูตามที่เขาจองโรงแรมนะครับ ดูนะครับนี่ครับโห เพียบบีมมาด้วยบีม ฮะ ไลฟ์สดตลอดไม่ใช่สดครับเป็น ช่องที่มันไม่ค่อยน่าไปดูเท่าไหร่ นี่ ชำครับชำสายลำปางครับกับแฟน สวัสดีครับ ติดตามได้นะขี่ราคะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนมันมีเด็กอาชีวะมานอนแล้วห้องชั้นๆอ่ะ
ครับ โหมานี่มาเยอะมากครับ สนุกสนุกนี้โหมาพร้อมเลย เยอะแยะไปหมด สายเชียงใหม่ รู้สึกว่าคราวนี้มันทั่วประเทศนะครับ ฮะ อาร์ม
FC ครับ
โอ้
FC พี่ FC พี่ออสครับ ช่วงนี้โอ้โห
เลียวเลยตลอดไม่มีเลยเลียวเลียวเลย
ไม่มีดีเลยเลียว
เลียวเลียวเลย หมูดาวเทามาเพียบ สนุกสนุกสนุก โอ้นี่กลุ่มใหญ่ครับนี่ สายใหญ่ครับโอ้สายแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม โอ้มาจากไหนครับพี่
ระยองครับ
ระยอง อ๋อ สวัสดีครับผม หาแก้ว วิชาติเนี่ย ตาดลำปาง โอ้วันนี้เยอะครับ โอ้นี่ดาวเทาเยอะมาก สุดเลย นี่บอยครับบอยนี่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างหน้าครับนี่งานอยู่ที่โรบินสันครับ อ้าวนิว ว่าไง
รักไม่ยุ่งครับผมคิดถึงครอบครัวนะครับ
เมาเหมือนเดิมเรา นี่คนเยอะมากอู้ดาวเทาเยอะมากครับ บรรยากาศข้างในดีนี่
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่อยู่ภายในงานนะคะ
โอ้ เพียบเลยครับ อันนี้มาเยอะมากเลย
อย่างที่พี่โจได้บอกไปนะคะสำหรับลำปาง
นี่วันนี้น่าจะโอ้วันนี้เยอะแต่วันพรุ่งนี้น่าจะเยอะที่เชียงใหม่ผมว่าเยอะแน่นอนเลย เทียบกับพรุ่งนี้น่าจะเยอะมากเลย
หิวนะคะรู้สึกว่าร้อนหิวกระหายมากเลยเรามีเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มบริเวณด้านหน้าตรงนี้
ถ่ายจะถ่ายรูปหน้ากันครับ
โจไปมาเมื่อกี้
มาเยอะมากนี่ อ๋อ เยอะครับเยอะเยอะ ดูครับ แน่นๆเลยวันนี้ เก็บค่าโฆษณาด้วยนะครับ ครับ เก็บด้วยค่าโฆษณา
อะไรนะคุณพูดอะไร
เก็บด้วยค่าโฆษณา
ลิ้นเหลวลิ้นเหลวแล้วนักขี่ราคา
โอ้โห
มาเลยพี่วดมาเร็ว
โอ้โหเพียบครับเพียบ
เฮ้ยด้วยดิ
ไม่ทันแล้ว
วันนี้ขอบคุณดีเจสปินครับ
เยอะครับเยอะครับวันนี้ มากันแน่นๆเลยครับ
ลัชชา
โอ้ยสนุกสนุกครับนี้สนุก มาจากทั่วประเทศเลยครับตอนนี้สายใต้ไม่ขึ้นมานะถ้าสายใต้มาเยอะนี่ <laughs> กำลังจะมากำลังจะมา พี่ออรู้สึกหิวจังเลยอ่ะ หิวข้าวหิวหญิง โอ้
ฝากลูกชายนะครับ
ได้ครับดีครับ เหนื่อย เอ๊ะ มาครับโอ้เมื่อกี้ถ่ายรูปไม่ทันครับ โอ้ เริ่มมาแล้วครับตอนนี้
ผมเรื่องผู้หญิงไม่เอาเลยนะครับผมนี่
อ้าว
ผมไม่เอาครับรักครอบครัวมาก
โอ้โหเราเนี่ย ครับนี่เนี่ยเมื่อกี้เดินทางมาจอดไม่เสร็จครับก็เลย จอดได้เลยเดี๋ยวหาเสียบนี้ เนี่ยครับตอนนี้ นี่ทีมจาก เมื่อวานที่ไปอุตรดิตถ์ครับที่อุตรดิตถ์มาเยอะครับวันนี้โหแน่นๆเลย
ดาวเทาออกมากี่โมงครับเมื่อเช้านี้ ตี 5นะครับผมมาพร้อมกับ พระอาทิตย์ที่อัสดงลงมา
ดีของงานเลยป่ะ ได้โอ้นี่สนุกมากเลย ว่าวันนี้เยอะพรุ่งนี้เยอะกว่านี้อีกนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานตอนเย็นนี่ว่ะ นี่ แอ็กนี่มาจากบุรีรัมย์นี่ ปุย โอ้เรียวเรียวนะไม่มีตัดต่อนะเรียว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 นะ
เดี๋ยวเราอัพอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปต่อเชียงของกับพี่ออสครับ ตอนนี้สมาชิกเพิ่ม1คนแล้ว
เฮ้ยมาอีก3แล้ว
3แล้ว
ไปเชียงของกันเดี๋ยวไปสองสามลำเดี๋ยวข้ามไปลาวกันไปใส่กัน นี่พี่ชาติ นี่มาจาก
พี่ออสพกมาเองด้วย
เอาไม่มี สวัสดีครับพี่กวาง ฮะ สายนนท์นี่พี่นนท์ ราชบุรีครับขำๆกันไป
อันนี้
ฮะ ทำไมครับ ถึงยังครับถึงยัง ถึงลำปางยัง
ไม่ถึง
โอเค
เลยเป็นลำพูนเดิน
ไม่กล้าถ่ายเลยกลัวเอง วันนี้น่าจะเป็นงานน่าสนุกครับ พี่ๆเพื่อนๆนี่หลายจากทั่วประเทศครับมาเจอกัน น่าจะโหน่าจะงานนี้จะยาวและไหลกันน่าจะไหลกันอีกยาวๆครับ งานที่เรา เซ็นทรัลด้วยพลาซ่าเว้ย นี่บอยสมาชิกใหม่เราครับ ครับพี่บอยสมาชิกใหม่เราเข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะรู้กันว่ายังไง ติดตามได้ในนักขี่ราคะ
นักขี่ราคะ
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เหรอเปล่า70 คน
ทำด้วย นะครับ ไอ้ปูไอ้ปู ไอ้ปูไม่ใช่ปูแผ่นปลอมนะ
แพ้แล้ว เราอยู่ที่นี่แล้ว
จะแผ่นปลอมชนะ
ขอโทษจริงๆที่ฉันทำเธอเหนื่อยใจ
นี่สายอุดรสายนคร หนองคาย
ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่และฉันก็รู้ ที่จะดีเธอยังน้อยไปแต่เธอยังทนอยู่
มหาสารคามครับ
เหมือนเดิมไม่ไปไหน
งานใหญ่ครับ
เรามาช่วยกันนะ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยนถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน เลยคนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คนที่เธอได้ไว้ใจ
อ้าว
วันนี้ที่ฉันมี
ไม่ซื้อพวงกุญแจด้วยคนนี้ ซื้อพวงกุญแจยังครับพี่อาร์ตซื้อพวงกุญแจยัง พวงกุญแจซื้อยัง
10 อันครับ10 อัน
ดีกว่านี้ก็ลำบาก
ใส่ยัง
จากนี้
ทำบุญทำบุญ
ฉันจะดีกว่านี้
นี่ใส่แล้ว ใส่แล้วหนึ่งอัน
เท่า
นี่ครับ
ที่ขอทำให้สุดใจ จริงๆที่เธอยังรัก